สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER โนเวนนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากออกจากร้านราเมนทั้งสองคนเดินเคียงกันใต้แสงไฟสลัวของถนนเมืองใหญ่ที่ยังคงเปียกชื้นจากฝนเมื่อตอนเย็นเสียงฝีเท้าเบาๆดังก้องไปตามทางเดินที่มีเพียงไม่กี่คนเดินผ่าน อากาศเย็นเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับหนาวสายลมล้วงมือไว้ในกระเป๋าเสื้อคลุมบางๆเดินช้าๆข้างเพทายอย่างไม่รีบร้อนแววตายังสดใสจากบทสนทนาในร้านเมื่อครู่ คืนนี้อากาศดีจังนะครับเขาเอ่ยขึ้นเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่า เพทายปลายตามองคนข้างกายแต่ไม่ได้ตอบอะไรสีหน้าของเขายังคงนิ่งแต่ลึกๆแล้วเขารู้สึกแปลกใจที่ตัวเองไม่ได้รำคาญเลยสักนิดกับคำพูดเล็กๆน้อยๆแบบนั้น แสงจากป้ายร้านสะท้อนบนเส้นผมของสายลมที่ยังเปียกชื้นนิดหน่อยจากละอองฝนแก้มข้างหนึ่งเป็นรอยแดงจางๆจากไอร้อนของราเมนเมื่อครู่และรอยยิ้มของเขายังคงไม่จางหาย เพทายเบือนหน้าหนีไปอีกทางเล็กน้อยหัวใจเต้นหนักอย่างไม่มีเหตุผลเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแค่เดินข้างคนคนนี้มันถึงไม่เหมือนกับที่เคยเป็นมา เขาชินกับความเงียบชินกับการเดินกลับคนเดียวชินกับไม่ต้องมีใครข้างกาย แต่คืนนี้กลับรู้สึกว่าถ้าอีกฝ่ายหายไปเสียงฝีเท้าจะเงียบเกินไปอย่างไม่น่าให้อภัย คุณเพทาย เสียงเรียกทำให้เขาหยุดคิดเงยหน้าขึ้นสบตากับสายลมที่ยืนชะงักมองเขาอยู่ ขอโทษครับผมพูดมากไปหรือเปล่าสายลมหยุดเดินสีหน้ากังวลเล็กน้อย ไม่เพทายตอบทันทีเสียงของเขาแพลงกว่าปกติเล็กน้อยก่อนจะหลบตาแล้วพูดต่ออย่างไม่มองหน้าอีกฝ่าย แค่ฉันไม่คุ้น สายลมขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างสงสัยแต่ไม่ได้ถามต่อเขาเพียงยิ้มออกมาเบาๆแล้วเดินต่อไปช้าๆข้างๆกัน เพทายก้าวตามโดยไม่พูดอะไรอีก แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามเขาเริ่มสงสัยในความรู้สึกที่เกิดขึ้นเงียบๆในใจตัวเองสงสัยว่าทำไมสายลมถึงยังอยู่ตรงนี้และสงสัยว่าทำไมเขาถึงอยากให้คนคนนั้นยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆแม้เขาจะยังไม่ยอมรับมันในตอนนี้แต่ในค่ำคืนที่มีเพียงเสียงฝีเท้าของคนสองคน ความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มเติบโตขึ้นช้าๆอย่างเงียบงัน วันถัดมา เพทายมาถึงออฟฟิศเช้าเป็นพิเศษเหมือนเช่นเคยเขาถือแก้วกาแฟดำที่เข้มจนเกือบขมในมือขวาขณะที่มือซ้ายถือแฟ้มงานหนาเตอะใบหน้ายังคงเรียบนิ่งไร้อารมณ์เหมือนทุกวัน แต่เมื่อเดินผ่านโต๊ะของสายลมแล้วไม่เห็นร่างคุ้นตานั่งอยู่ตรงเก้าอี้เขากลับหยุดฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว โต๊ะทำงานยังสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมไม่มีเอกสารวางค้างไม่มีกระเป๋าหรือของส่วนตัวใดๆวางอยู่มีเพียงโพสต์อิทแผ่นเล็กสีฟ้าติดไว้บนจอมอนิเตอร์ วันนี้ผมขอลาไปพบแพทย์ครับขอโทษที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า เป็นลายมือของสายลม เพทายยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่เขาควรจะนิ่งเขาควรเดินต่อควรเข้าห้องควรประชุมควรทำงานเหมือนทุกวันแต่กลับยืนจ้องแผ่นกระดาษแผ่นนั้นราวกับมันกำลังจะบอกอะไรที่ลึกไปกว่านั้น ไม่สบายงั้นเหรอเขาพึมพำแผ่วเบาโดยไม่รู้ตัว ทั้งวันนั้นเพทายรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างหายไปในจังหวะของชีวิตเขาเปิดแฟ้มประชุมแล้วหลับตาเพื่อทบทวนตัวเลขแต่กลับเห็นรอยยิ้มของสายลมลอยเข้ามาแทน ในที่ประชุมเขาเผลอหันไปยังเก้าอี้ที่ควรจะมีร่างเล็กๆนั่งจดงานเงียบๆอยู่ข้างๆแต่ก็ว่างเปล่า เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าการไม่มีเสียงพูดคุยเบาๆจากอีกฝ่ายจะทำให้ห้องดูเงียบขนาดนี้ จนกระทั่งบ่ายคล้อยเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างหงุดหงิดกับตัวเองลังเลอยู่นานก่อนจะพิมพ์ข้อความสั้นๆอาการเป็นยังไงบ้าง เขาจ้องหน้าจอนั้นอยู่หลายนาทีแต่ก็ยังไม่กดส่งจนกระทั่งเลขาเดินเข้ามาเคาะประตูและแจ้งเรื่องใหม่ คุณเพทายคะมีสายจากโรงพยาบาลฝากแจ้งว่าคุณสายลมประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยเมื่อเช้าขณะเดินข้ามถนนแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะพักฟื้นอยู่ในห้องพักคนไข้ชั่วคราว เพทายวางแก้วกาแฟลงแรงกว่าปกติเล็กน้อยใจเขาสะท้อนวูบคล้ายอะไรบางอย่างหลุดออกจากจังหวะเดิมที่ควบคุมมาตลอด ไม่มีคำสั่งไม่มีคำตอบไม่มีสีหน้ามีเพียงคำพูดสั้นๆที่เขาพึมพำกับตัวเองในหัวซ้ำไปซ้ำมา ฉันจะไปดูเขา และในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างเงียบๆโดยไม่รอให้ใครถามต่อไม่ใช่เพราะหน้าที่ไม่ใช่เพราะความสงสารแต่เพราะเขาแค่ไม่อยากให้สายลมเจ็บอยู่คนเดียว เพทายยืนอยู่หน้าห้องพักผู้ป่วยชั่วคราวเบอร์305มือถือถุงผลไม้จากร้านพรีเมียมที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเดินเข้าไปซื้อด้วยตัวเองเขายืนลังเลอยู่พักใหญ่ใจหนึ่งอยากเดินเข้าไปให้จบๆแต่อีกใจก็รู้สึกแปลกๆกับความตั้งใจที่เขาไม่เข้าใจตัวเองนัก สุดท้ายเขาก็สูดหายใจเงียบๆและเคาะประตูเบาๆเข้ามาได้ครับ เสียงขานตอบจากด้านในทำให้หัวใจเขาเต้นแปลกๆอย่างไม่มีเหตุผลเหมือนเสียงนั้นทำให้ความตั้งใจในเช้าวันนี้สั่นไหวไปทั้งหมด เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาเห็นสายลมนั่งอยู่บนเตียงในชุดผู้ป่วยแขนข้างหนึ่งมีผ้าพันแผลพันไว้หลายส่วนของร่างกายมีรอยถลอกจางๆแต่ใบหน้ายังยิ้มได้เหมือนเคยแม้จะดูเพลียเล็กน้อยดวงตาเขายังคงสดใสเหมือนร่างกายที่บอบช้ำไม่อาจกลบความสว่างภายในใจได้เลย คุณเพทาย เขาตอบสั้นๆก่อนจะเดินเข้ามาวางถุงผลไม้ลงบนโต๊ะข้างเตียง ผมไม่เป็นอะไรมากหรอกครับโชคดีที่รถเบรกทันแค่ล้มกระแทกพื้นไปนิดหน่อย เพทายพยักหน้าแต่ยังไม่พูดอะไรเขานั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงเงียบๆแล้วจ้องอีกฝ่ายแบบที่ทำให้สายลมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกสแกนด้วยสายตาเอ็กเรย์ทว่าแฝงไว้ด้วยความกังวลเล็กๆที่เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร บรรยากาศเงียบไปชั่วครู่มีเพียงเสียงเครื่องวัดสัญญาณชีพและลมหายใจเบาๆจนสายลมต้องเป็นฝ่ายทำลายความเงียบด้วยรอยยิ้มเก้อๆผมไม่นึกเลยว่าคุณจะมาเยี่ยม ก็แค่มาเช็คว่ายังไม่ตาย แล้วก็ซื้อผลไม้มาเพราะเห็นในหนังเขาทำกันแบบนี้เพทายพูดต่อหน้าตายขณะล้วงผลแอปเปิลในถุงขึ้นมาพลิกไปมาแต่ไม่ได้ปอกนะไม่ว่างเล่นบทคนอบอุ่น สายลมกลั้นหัวเราะแทบไม่อยู่เขายิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมขอบคุณครับผมจะจำไว้ว่าแค่ยังไม่ตายก็พอให้คุณเป็นห่วงได้ เพทายกลอกตาเล็กน้อยแต่มุมปากก็ขยับขึ้นราวกับฝืนไม่ให้ยิ้มอย่าทำให้ฉันเสียเวลามาโรงพยาบาลฟรีละหายให้เร็ว ครับผมจะรีบหายให้ทัน present รอบหน้าด้วยสายลมพูดพร้อมยกนิ้วโป้งแม้แขนจะยังติดผ้าพันแผลอยู่มือข้างที่เหลือสั่นเล็กน้อยแต่ยังฝืนยิ้ม เพทายจ้องเขาอีกครั้งสายตาที่ในทีแรกเหมือนจะดุกลับกลายเป็นเหมือนกำลังมองอะไรที่ละลายความเย็นในใจไปเรื่อยๆอย่าทำหน้าตาแบบนั้นเพทายพูดเบาๆแบบไหนเหรอครับ แบบที่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆน่ะ สายลมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆงั้นผมจะยิ้มแค่ครึ่งหน้าแทนดีไหมครับ คราวนี้เพทายหลุดหัวเราะออกมาเบาๆอย่างอดไม่อยู่มันไม่ใช่เสียงหัวเราะดังแต่ก็ทำให้บรรยากาศทั้งห้องสว่างขึ้นทันทีและทำให้สายลมเองก็ยิ้มกว้างขึ้นอย่างเงียบๆเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่ตั้งใจไว้ไม่รู้ตัวว่ามือของเขาเผลอหยิบแอปเปิลมาปอกให้สายลมตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ตัวว่าเขาจ้องมือข้างที่ยังไม่บาดเจ็บของอีกฝ่ายตอนที่จับมีดปอกผลไม้แทนเขาอย่างเก้ๆกังๆแล้วรู้สึกอยากจับมือนั้นไว้แน่นๆและไม่รู้ตัวว่าความรู้สึกที่แปลกๆนั้นกำลังกลายเป็นบางสิ่งที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะ เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มจริงใจที่อีกฝ่ายส่งมาให้โดยไม่ต้องพยายามเลยสักนิด รอยยิ้มที่เพียงเห็นก็รู้แล้วว่าตัวเองไม่อยากให้มันหายไปจากชีวิตอีกเลย ภายในห้องพักผู้ป่วยเบอร์305ไฟในห้องถูกรีลงเหลือเพียงแสงนวลอ่อนจากคมมุมห้องเสียงฝนโปรยปรายบางเบาลงกระทบกระจกหน้าต่างเพทายยังคงนั่งอยู่ที่เดิมข้างเตียงสายตาเหม่อลอยขณะดูสายลมค่อยๆพลอยหลับไปหลังจากกินยาแก้ปวด ผ้าห่มถูกดึงขึ้นคลุมมอกให้เรียบร้อยเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นคนจัดให้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวอัตโนมัติราวกับมันคือเรื่องปกติทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยทำให้ใครมาก่อนเลย สายลมนอนหลับด้วยสีหน้าสงบใบหน้าไร้การป้องกันนั้นดูอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดริมฝีปากขยับเบาๆเหมือนละเมอเพทายโน้มตัวเข้าไปฟังโดยไม่รู้ตัว คุณเพทายใจดีจริงๆเสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่กลับกระทบเข้าเต็มกลางอก เพทายผงะเล็กน้อยกระพริบตาหลายครั้งเขานั่งนิ่งอยู่พักใหญ่หัวใจเต้นแปลกๆอย่างไม่อาจควบคุมได้ราวกับคำพูดแผ่วเบานั้นเปิดประตูบางบานในใจที่เขาเฝ้าปิดมันไว้เสมอ เขาหลุบตาลงมองมือของสายลมที่โผล่พ้นผ้าห่มออกมาก่อนจะเอื้อมมือไปแตะเบาๆปลายนิ้วสัมผัสเพียงชั่วครู่แต่กลับรู้สึกได้ถึงความอุ่นที่แทรกซึมเข้ามาถึงปลายใจ เขาเกือบจะผละมือออกแล้วด้วยความประหม่าหากไม่ได้ยินเสียงประตูเปิดออกช้าๆ อ้าวท่านรองก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือครับ เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมร่างของพยาบาลเวรกลางคืนที่เข้ามาตรวจเช็คคนไข้เขายิ้มอย่างสุภาพเมื่อเห็นเพทายก่อนจะเดินเข้ามาตรวจอุปกรณ์ข้างเตียง คุณสายลมเป็นคนไข้พิเศษจริงๆนะครับวันนี้มีผู้บริหารมาเยี่ยมด้วย เพทายเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยพยายามปรับสีหน้าให้เรียบเฉยตามเดิม แต่ในใจกลับวูบไหวอย่างประหลาดเมื่อเห็นพยาบาลคนนั้นจัดผ้าห่มให้สายลมอย่างเบามือแล้วยิ้มให้คนที่ยังหลับอยู่ เขายิ้มตอนหลับด้วยนะครับน่าจะฝันดี อย่าจับตัวเขามากเพทายเอ่ยขึ้นเสียงนิ่ง พยาบาลชะงักไปเล็กน้อยมองหน้าเขาอย่างงุนงง ครับ เขาเจ็บแขนข้างนั้นอยู่เพทายพูดต่อก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูงหยิบสูทที่พาดไว้บนเก้าอี้แล้วพูดต่อเสียงต่ำฉันฝากดูแลเขาแทนฉันจะกลับก่อน เพทายก้าวออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมาอีก แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม เขาไม่ชอบให้ใครมายิ้มให้สายลมเขาไม่ชอบให้ใครแตะต้องสายลม และเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่รู้สึกอยู่ตอนนี้มันยังเรียกว่าความห่วงใยธรรมดาได้อยู่หรือเปล่า เช้าวันถัดมา แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างห้องพักผู้ป่วยเบอร์305ผ้าม่านถูกลมจากเครื่องปรับอากาศพัดเบาๆจนพลิ้วไหวขณะที่สายลมค่อยๆลืมตาตื่นอย่างเชื่องช้า อาการเจ็บปวดบนแขนยังคงมีอยู่บ้างแต่ก็เบาลงกว่าคืนก่อนเขาหันมองรอบห้องอย่างมึนงงเล็กน้อยและสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับถุงผลไม้ที่ถูกเปิดไว้บางส่วนบนโต๊ะข้างเตียงแอปเปิลหนึ่งลูกถูกปอกครึ่งวางอยู่บนจานพลาสติกอย่างเรียบร้อย ฝันเหรอเขาพึมพำเบาๆพลางยิ้มจางๆเมื่อนึกถึงใบหน้าเย็นชาที่นั่งอยู่ข้างเตียงเมื่อคืน เขาจำได้ลางๆว่าได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากคนที่ไม่เคยหัวเราะและฝันถึงมือของใครบางคนที่วางลงบนหลังมือของเขาอย่างอ่อนโยน แต่ก็คงเป็นแค่ฝันใช่ไหม ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรต่อประตูห้องก็ถูกเคาะเบาๆแล้วเปิดออก อรุณสวัสดิ์ครับคุณสายลมเสียงแจ่มใสของพยาบาลชายคนเดิมจากเมื่อคืนดังขึ้นเขาเดินเข้ามาพร้อมถาดอาหารเช้าในมือ เช้านี้ดูสดใสดีนะครับเมื่อคืนคงหลับสบาย อ่ะครับขอบคุณมากครับสายลมหัวเราะเก้อเก้อพลางขยับตัวนั่งชันหลังพิงหมอน เมื่อคืนนี้คุณเพทายก็ดูเป็นห่วงคุณมากเลยนะครับปกติเขาไม่ใช่คนที่อยู่ดูใครนานขนาดนั้นด้วยพยาบาลพูดพลางวางถาดอาหารลงบนโต๊ะเลื่อน สายลมหันขวับมาทันทีเขามาจริงเหรอครับ จริงสิครับผมยังโดนเขาจ้องหน้าอยู่เลยพยาบาลหัวเราะตอนผมจะจัดผ้าห่มให้คุณเขายังบอกว่าอย่าแตะตัวแรงเลย หัวใจสายลมเต้นโครมครามอย่างห้ามไม่อยู่เขาเบนหน้าหลบเล็กน้อยเพื่อซ่อนรอยยิ้มที่เริ่มหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าเมื่อคืนไม่ใช่ความฝันงั้นเขาก็จำได้ถูกจริงๆว่าเพทายหัวเราะและแตะมือตัวเองไว้เบาๆจริงๆแต่ก่อนที่เขาจะได้ตกตะกอนความรู้สึกนั้นเสียงเตือนจากโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนหัวเตียงก็ดังขึ้น ข้อความจาก คุณเพทาย อย่าลืมกินข้าวเช้าให้หมดแล้วพักเยอะๆก่อนจะคิดถึงงาน สายลมมองจออย่างตกตะลึงไป2 วินาทีก่อนที่รอยยิ้มกว้างจะค่อยๆผุดขึ้นบนใบหน้าทั้งที่ยังเจ็บแขนอยู่ เขากอดหมอนไว้แน่นราวกับต้องการซ่อนหัวใจตัวเองที่กำลังเต้นดังจนน่ารำคาญ เขาไม่รู้ว่าเพทายรู้ตัวไหมว่าเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แต่เขารู้ตัวเองแน่ชัดแล้วว่าหัวใจของเขาเริ่มหวั่นไหวกับคนที่เขาเคยกลัวจนไม่กล้ามองตาเข้าเต็มเปาแล้ว2 วันถัดมา สายลมกลับมาทำงานที่ออฟฟิศอีกครั้งแขนยังคงมีผ้าพันแผลบางๆพันอยู่แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้นที่มากกว่าเดิมเขาทักทายพนักงานด้วยรอยยิ้มและโค้งเล็กๆตามมารยาทก่อนจะตรงไปที่โต๊ะทำงานของตนเองด้วยท่าทางคล่องแคล่วแม้ยังรู้สึกเจ็บแผลเล็กน้อย บนโต๊ะทำงานมีเอกสารจำนวนหนึ่งวางรออยู่แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือแก้วกาแฟร้อนๆวางไว้ข้างๆพร้อมโน้ตแผ่นเล็กที่เขียนด้วยลายมือเรียบเฉียบบรรจงพับครึ่งและวางทับด้วยช้อนคนกาแฟเล็กๆอย่าลืมกินก่อนเริ่มงานเห็นว่านายไม่ชอบกาแฟขมเลยสั่งลาเต้มาแทนพอพาน สายลมหยิบโน้ตขึ้นมาอ่านซ้ำสองรอบหัวใจเขาเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ราวกับตัวอักษรเพียงไม่กี่คำมีพลังมากพอจะทำให้เช้านี้อบอุ่นยิ่งกว่ากาแฟในมือเขามองซ้ายขวาอย่างเพื่อมีใครแอบแกล้งแต่ทั้งแผนกก็ทำงานกันตามปกติไม่มีใครแม้แต่จะมองมาที่โต๊ะเขา เขานั่งลงช้าๆหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาจิบรสชาตินุ่มละมุนแบบที่เขาชอบแปราวกับเจ้าของโน้ตเคยฟังทุกประโยคที่เขาพูดแม้กระทั่งตอนบ่นเล่นๆเพทายใส่ใจเขามากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ แก้วกาแฟในมือค่อยๆอุ่นขึ้นขณะที่ปลายหูของเขาก็เริ่มร้อนเช่นกัน กาแฟรสไม่ขมแต่หัวใจเริ่มหวานเกินควบคุมแล้วครับคุณเพทายสายลมพึมพำเบาๆพลางอมยิ้มก่อนจะรีบก้มหน้าทำงานกลบความเขินที่ลามจนถึงคอเสื้อ ขณะเดียวกันในห้องทำงานชั้นบนสุดเพทายนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานหรูมือหนึ่งถือแฟ้มงานอีกมือถือโทรศัพท์มือถือที่เปิดอ่านข้อความตอบกลับของสายลมซ้ำเป็นรอบที่สาม ขอบคุณครับผมจะกินให้หมดเลยครับ เพทายวางมือถือลงหัวคิ้วขมวดนิดๆอย่างไม่เข้าใจตัวเองนักเขาควรจะจดจ่อกับประชุมบ่ายนี้แต่กลับเอาแต่คิดถึงสีหน้าของเด็กคนนั้นตอนที่เห็นโน้ต เขาเพิ่งสั่งลาเต้ให้ใครเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาเพิ่งเขียนโน้ตสั้นๆด้วยลายมือตัวเองโดยไม่สั่งให้เลขาทำแทนและเขาเพิ่งเฝ้ารอข้อความตอบกลับของเด็กฝึกงานคนหนึ่งเหมือนคนไม่มีอะไรจะทำทั้งที่ตารางงานของเขาแน่นยิ่งกว่าเครื่องบินก่อนหยุดยาว เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆก่อนเลขาจะเปิดประตูเข้ามาอย่างสุภาพ คุณเพทายค่ะหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ขอเข้าพบเรื่องแผนใหม่เดือนหน้าจะให้รอไหมคะ เพทายเงยหน้าขึ้นดวงตากลับมานิ่งเฉียบดังเดิมมือพลิกแฟ้มอย่างมั่นคงทว่ามุมปากกลับคล้ายจะแตะยิ้มบางๆโดยไม่รู้ตัว ให้รอสิบอกเขาว่าฉันจะลงไปดูเองกับเด็กคนนั้น เด็กคนไหนคะ เพทายหยิบแฟ้มงานขึ้นก่อนจะตอบเรียบๆโดยไม่มองเลขา สายลม เขาไม่เห็นสีหน้าตัวเองในกระจกห้องนั้นหรอก แต่ถ้าได้เห็นเขาคงรู้ว่าในดวงตาเรียบนิ่งนั้นกำลังมีรอยอ่อนโยนบางๆซ่อนอยู่โดยไม่ทันรู้ตัว และความอ่อนโยนนั้นกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นอะไรบางอย่างที่เกินกว่าคำว่าเอ็นดู บ่ายวันเดียวกันนั้น การประชุมเรื่องแผนประชาสัมพันธ์จัดขึ้นในห้องประชุมชั้น 8 เป็นห้องกระจกติดวิวเมืองที่เปิดรับแสงธรรมชาติทำให้บรรยากาศไม่อึดอัดนักแม้จะเต็มไปด้วยหัวหน้าฝ่ายจากหลายแผนก สายลมเดินตามหลังเพทายเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าตั้งใจและเต็มไปด้วยความพยายามเขายกแฟ้มเอกสารแน่บอกแม้แขนจะยังไม่หายดีแต่เขาก็ยืนยันกับตัวเองแล้วว่าไม่อยากให้อาการบาดเจ็บกลายเป็นข้ออ้างในการทำงาน สวัสดีครับทุกคนผมจะช่วยสนับสนุนคุณเพทายในส่วนของวิเคราะห์ช่องทางการสื่อสารเพิ่มเติมจากครั้งก่อน เสียงของสายลมดังชัดและมั่นใจแม้หัวใจเขาจะเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อรู้ว่าคนที่นั่งเรียงอยู่ตรงหน้าคือผู้บริหารระดับสูงหลายคนรวมถึงหัวหน้าฝ่ายที่เคยเสนอให้ปลดเขาออกจากโครงการในวันแรก แต่ที่ปลายโต๊ะนั้นเพทายนั่งไขว้ขามือประสานกันบนตักดวงตาคมจ้องเขาอยู่ตลอดอย่างไม่หลบสายตา แม้ไม่มีคำพูดใดจากอีกฝ่ายแต่สายลมก็รู้ได้ทันทีเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องประชุมนี้อีกต่อไป เมื่อเริ่มนำเสนอบรรยากาศในห้องค่อยๆเปลี่ยนไปเสียงพิมพ์โน้ตจากผู้บริหารลดลงและหลายคนเริ่มตั้งใจฟังข้อมูลจากเขามากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อสายลมหยิบผลการทดลองใช้ช่องทางใหม่ที่เขาแอบทดลองร่วมกับทีมดีไซน์มาแสดง เราได้ engagement rate สูงขึ้นถึง 18% ภายในระยะเวลาเพียง 4 วัน และคอนเทนต์ที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์แบบไมโครก็ได้รับคอมเมนต์เชิงบวกมากกว่าที่คาดไว้ครับ เสียงพึมพำเห็นด้วยเริ่มดังขึ้นจากรอบห้องขณะที่เพทายยกกาแฟขึ้นจิบอย่างไม่เร่งรีบแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความพึงพอใจที่เขาไม่คิดจะปิดบังอีกต่อไป เป็นไอเดียที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับบริษัทเราแต่ก็ได้ผลเกินคาดนะครับหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์เอ่ยชมขึ้นอย่างตรงไปตรงมาใครเป็นคนแนะนำช่องทางไมโครอินฟลูเอนเซอร์นี้ เพทายตอบแทนทันทีโดยไม่รอให้สายลมพูดสายลม สายลมหันขวับไปมองเขาเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าลงยิ้มจางๆพลางกดฝ่ามือลงบนแฟ้มแน่นขึ้นอีกหน่อยเพื่อกลบความรู้สึกบางอย่างที่ไหลท่วมใจ หลังการประชุมจบลงหลายคนเดินเข้ามาทักสายลมเพื่อถามไอเดียเพิ่มเติมแม้เพทายจะเดินนำออกจากห้องแล้วแต่เขากลับหยุดยืนรออยู่หน้าลิฟต์อย่างเงียบๆเมื่อสายลมเดินตามมาทันเพทายหันมามองแล้วพูดเรียบๆทำได้ดีมาก ขอบคุณครับผมดีใจที่ทุกคนเปิดใจฟัง ไม่ใช่แค่ฟังแต่พวกเขาจำชื่อนายได้แล้วเพทายพูดพลางกดลิฟต์ก่อนจะหันมาพูดต่อโดยไม่สบตาและฉันก็เหมือนกัน สายลมหยุดชะงักหัวใจเขาเต้นแรงราวกับมีใครเอากลองไปตีอยู่ในอก ขณะที่ลิฟต์เปิดออกทั้งคู่ก้าวเข้าไปยืนเคียงกันในห้องแคบๆที่สะท้อนเงาของทั้งสองบนผนังเหล็ก เพทายปลายตามองเงานั้นเงาของเขาและเงาของคนที่ครั้งหนึ่งเขาคิดว่าน่ารำคาญ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเงาที่เขาไม่อยากให้หายไปไหนอีกเลย วันรุ่งขึ้น อากาศในเช้าวันใหม่สดใสเป็นพิเศษท้องฟ้าโปร่งและมีลมเย็นพัดสบายต่างจากเมื่อวันที่มีฝนตกปรอยทั้งวัน สายลมเดินเข้ามาในออฟฟิศพร้อมกับรอยยิ้มบางๆและถุงขนมปังปิ้งที่เขาซื้อติดมือมาด้วยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามาฝากใครแต่พอวางลงที่โต๊ะตัวเองกลับเผลอหยิบหนึ่งชิ้นแยกไว้ต่างหาก จะฝากคุณเพทายดีไหมนะเขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะรีบส่ายหน้าและหัวเราะเบาๆราวกับรู้สึกเขินกับความคิดนั้น แต่ยังไม่ทันจะได้จัดการเอกสารต่อเสียงแจ้งเตือนจากมือถือก็ดังขึ้น ข้อความจาก คุณเพทาย ว่างไหมลงมาที่รถฉันจะไปดูสถานที่จัดอีเวนต์ใหม่นายไปด้วย สายลมเบิกตากว้างเล็กน้อยก่อนจะรีบหยิบของจำเป็นใส่กระเป๋าและวิ่งลงไปยังชั้นล่างทันที รถยนต์คันสีดำเรียบหรูจอดรออยู่หน้าตึกเพทายนั่งอยู่ฝั่งคนขับมือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยอีกข้างเลื่อนแว่นกันแดดขึ้นประดับบนศีรษะ เมื่อสายลมเปิดประตูเข้าไปนั่งเพทายเหลือบมองเขาเล็กน้อยก่อนจะพูดเรียบๆสายแค่5 นาทีถือว่าไม่เลว ผมรีบสุดชีวิตแล้วครับสายลมหัวเราะแห้งๆขณะคาดเข็มขัดนิรภัย รถเคลื่อนตัวออกช้าๆไปตามถนนในเมืองขณะวิทยุในรถเปิดเพลงแจ๊สเบาๆคลอไปตลอดทางไม่มีใครพูดอะไรแต่มันไม่ใช่ความเงียบอึดอัดกลับเป็นความสบายที่ค่อยๆกัดกินหัวใจอย่างช้าๆเพทายแอบปลายตามองคนข้างๆตอนที่อีกฝ่ายก้มดูแผนที่ในแฟ้มสีหน้าเรียบนิ่งของเขาเริ่มมีรอยยิ้มมุมปากที่เจ้าตัวยังไม่รู้ตัว นายกินข้าวมายัง เขาถามขึ้นกระทันหัน อะยังเลยครับรีบลงมา เพทายถอนหายใจเบาๆก่อนจะเลี้ยวรถเข้าปั๊มข้างทางท่ามกลางความงุนงงของสายลม จัดแวะเหรอครับ จะปล่อยให้นายหิวระหว่างทำงานฉันก็ใจร้ายเกินไปหน่อยเพทายพูดโดยไม่มองหน้า สายลมยิ้มกว้างทันทีทั้งที่เมื่อครู่ยังง่วงอยู่แท้ๆเขารู้สึกเหมือนได้กาแฟเข้มๆเติมพลังให้หัวใจเลยทันที เมื่อรถจอดเขาเปิดประตูลงตามอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วพลางพึมพำในใจ ใครว่าเขาใจร้ายกันนะ แต่เขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าคนที่เดินนำหน้าอยู่นั้นก็แอบกลั้นยิ้มเหมือนกัน สถานที่จัดอีเวนต์ช่วงสายวันเดียวกันนั้น หลังจากแวะซื้ออาหารเช้าเรียบร้อยทั้งคู่เดินทางต่อไปยังสถานที่จัดอีเวนต์ของบริษัทในย่านใจกลางเมืองสถานที่ดังกล่าวเป็นลานกิจกรรมกึ่งเปิดโล่งที่เพิ่งรีโนเวทใหม่บรรยากาศดูโปร่งสบายล้อมรอบด้วยตึกสูงและต้นไม้ประดับประดาอย่างมีสไตล์ เพทายลงจากรถก่อนโดยไม่พูดอะไรสายลมเดินตามมาเงียบๆพร้อมกับแฟ้มเอกสารและสมุดบันทึกแนบอก ทีมงานบางส่วนเริ่มเข้ามาสำรวจพื้นที่เตรียมจัดการเรื่องเวทีและระบบเสียงหัวหน้าฝ่ายอีเวนต์เดินเข้ามาทักเพทายด้วยท่าทางนอบน้อม คุณเพทายครับเรากำลังคิดจุดลงทะเบียนให้ขยับออกไปอีกหน่อยเพราะแสงแดดช่วงบ่ายน่าจะรบกวน เพทายพยักหน้าแล้วหันไปถามสายลมเสียงเรียบความเห็นของนาย สายลมที่กำลังจดโน้ตเงยหน้าขึ้นชะงักนิดหน่อยก่อนจะเดินไปยืนมองตำแหน่งจุดลงทะเบียนสักพักแล้วจึงพูดขึ้น ถ้าขยับออกไปอีกนิดจริงๆก็ดีครับแต่ต้องมีฉากบังแสงบางส่วนช่วงบ่ายเพราะเงาของตึกจะขยับถ้าไม่มีบังแดดลูกค้าจะยืนร้อนระอุแน่นอนครับ หัวหน้าอีเวนต์พยักหน้าอย่างเห็นด้วยใช่ครับจะให้ทีมเพิ่มร่มโปร่งหรือฉากผ้าก็ได้ เพทายครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบจัดการตามที่เขาว่า สายลมเลิกคิ้วนิดๆแต่ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ยิ้มเงียบๆขณะจดโน้ตต่อและรู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างอบอุ่นขึ้นในอก ขณะที่เดินตรวจพื้นที่ต่อทั้งสองก็แยกจากทีมชั่วครู่เดินไปยังด้านในที่เป็นส่วนจัดแสดงพิเศษเพทายหยุดยืนกลางพื้นที่โล่งมองไปรอบๆเงียบๆสายลมเดินมาข้างๆเอ่ยเบาๆด้วยรอยยิ้มแย่ๆคุณเพทายผมถามอะไรได้ไหมครับ เพทายตอบโดยไม่หันมา คุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณกำลังใจดีขึ้นเรื่อยๆจนผมเริ่มสับสนแล้วว่าคุณเป็นคนเดียวกับคนที่ผมเจอวันแรกหรือเปล่า เพทายชะงักเขาหันมามองสายลมช้าๆสบตากับดวงตากลมใสที่จ้องเขาอยู่ พูดมากเพทายว่าแต่แววตาไม่ได้ดุเลยสักนิดกลับแฝงไปด้วยความลึกซึ้งที่สายลมไม่เคยเห็นมาก่อน สายลมยิ้มกว้างกว่าเดิมเอ่ยเบาพลางเบือนหน้าหนีถ้าพูดมากแล้วคุณไม่ไล่ผมออกก็ถือว่าใจดีแล้วครับ เพทายหลุดหัวเราะในลำคอเสียงนั้นเบาและสั้นแต่เพียงพอให้บรรยากาศรอบตัวเหมือนอุ่นขึ้นอีกหลายองศา และในช่วงเวลานั้นเองลมเย็นพัดผ่านเศษใบไม้ปลิวหมุนรอบเท้าทั้งคู่ราวกับฉากจากหนัง เพทายแหงนหน้ามองท้องฟ้าเงียบๆฉันเปลี่ยนไปเพราะนายใช่ไหม เขาพูดราวกับถามตัวเองแต่สายลมที่ยืนอยู่ข้างๆได้ยินทุกคำชัดเจน และแม้เขาจะไม่ตอบอะไรเลยสักคำแต่หัวใจของเขาก็กำลังตอบอยู่เงียบๆว่า เขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเพราะคนตรงหน้าคนเดียว โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ